สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวต่อจากคราวที่แล้วที่รีวิว iPhone 7 Plus ไปนะคะ คราวนี้เราจะมารีวิว iOS สิบจุดหนึ่ง นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็บางเครื่องอาจจะยังไม่ขึ้นนะคะ ต้องเข้าไปที่การอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ มันเปลี่ยนแปลงยังไง คือมันเปลี่ยนแปลงที่กล้องถ่ายรูปนะคะ มันปรับเปลี่ยนกล้องถ่ายรูปให้ดูเสถียรมากขึ้น ให้ถ่ายได้เหมือนกล้องถ่ายรูปดิจิตอลก็คือหน้าชัดหลังเบลอหลังเบลอหน้าชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตอนถ่ายเป็นยังไง ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าจอกล้องแล้วนะคะ เราก็ไปที่โหมดถ่ายภาพบุคคล มันจะขยับเข้ามานะคะ มันจะขึ้นว่าต้องการใช้แสงมากขึ้น แล้วก็ต้องขยับ ขยับ ขยับจนกว่ามันจะขึ้นว่าเอฟเฟกต์ความลึกนะคะ ค่ะ พอขึ้นแล้วเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ่ายได้เลยค่ะ พอถ่ายรูปแล้วนะคะ มันจะขึ้นสองรูปก็คือให้เปรียบเทียบนะคะ อันนี้คือตอนใช้เอฟเฟกต์ความลึกแล้วก็คือด้านหลังจะเป็นภาพเบลอ ด้านหน้าจะเป็นภาพชัด แล้วก็อันนี้คือรูปถ่ายตามปกตินะคะ นี่ค่ะ iOS สิบจุดหนึ่ง นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองอีกครั้งนึงนะคะ บางครั้งมันก็จะขึ้นว่าต้องใช้แสงมากขึ้น ต้องถอยห่าง เนี่ยค่ะ จนกว่ามันจะขึ้น เอฟเฟกต์ความลึกอย่างนี้เป็นโอเคนะคะ กดถ่ายได้เลย มันก็จะถ่ายให้เราสองรูปอัตโนมัตินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แพนด้าหน้าชัด ตัวข้างหลังเบลอ อย่างนี้ อันนี้คือภาพจริงนะคะ ค่ะ ค่ะ ยังไงทุกคนก็ลองดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้ง iOS สิบจุดหนึ่ง มาดูกันนะคะ แล้วก็ลองถ่ายดูกันเลยนะคะว่าใช้ดีกันหรือเปล่า นี่ขยับ ต้องใช้แสงมากขึ้น ระยะห่าง สองจุดห้า บางครั้งก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องขยับจนกว่าเราจะนิ่ง กดถ่ายได้เลย อย่างนี้เลย ค่ะ นี่นะคะ ก็ถ่ายแบบนี้นะคะ เอฟเฟกต์ความลึกขึ้นแล้วก็ถ่ายได้เลย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นกล้องกับแพนด้าออกจะชัดหน่อยข้างหลังก็จะเบลอไปเลย อันนี้คือภาพจริงนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงทุกคนก็ลองดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอป iOS สิบจุดหนึ่ง มาดูนะคะ แล้วก็ลองถ่ายดูว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ลองดูกันเลยนะคะ แล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่างนี้เลย ถ่ายเลย ถ่ายเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนลองโหลดมาเลยนะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย